สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ผมนัท Apple Auto Auction ครับ
เจ Apple Auto Auction ค่ะ
ครับ
วันนี้เราอยู่กันที่งานอะไรคะพี่นัท
บางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า กันแล้วนะครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ในงานมีรถประมาณไหนบ้างคะ
ครับ อ่ารถก็จะมีรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ตระกูลไฮบริด
ค่ะ
แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศในงานแล้วก็จะมีจากค่ายดังๆ ต่างๆ เข้ามาใหม่เพียบเลย แล้วก็แบรนด์ชั้นนำก็ยังมากันครบครันเหมือนเดิมนะครับผม ส่วนงานมีถึงวันไหนบ้างคะน้องเจ
งานนะคะสำหรับ Motor Show ปีนี้นะคะ ก็เริ่มกันที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด
ครับ
มีนาคมนะคะ ถึง เจ็ด เมษายนนั่นเอง
อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราขออนุญาตพาเข้าไปชมบรรยากาศในงานกันดีกว่าครับ
สำหรับรถในงาน Motor Show ของปีนี้พี่นัทลองสรุปคร่าวๆให้ลูกค้าฟังหน่อยสิคะ
ได้เลยครับผมจะเห็นว่าต่างๆที่เราชมบรรยากาศในงานนะครับของงานอ่ะบางกอก International Motor Show นะครับครั้งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากค่ายรถไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่ๆเยอะๆเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็จะมีรถไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
ใช่
แทบทุกแบรนด์เลยตีตลาดกันมากมายเลยนะครับผมเห็นว่าเยอะแยะมากเลยนะครับรถไฟฟ้านะครับที่นำเข้ามาแต่ละค่ายนะครับผม
สำหรับใครที่อยากเข้ามาชมรถจริงนะคะ ก็มาได้เลยเขามีถึงวันที่
อืม
เจ็ดเมษายนนะคะ
วันไหนนะคะเจ็ดเมษายนอ๋อ
เจ็ดเมษายนค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบรถมือหนึ่งเชิญได้เลย
หาใครคะ
มือสองที่ Apple Auto Auction สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
Apple Auto Auction
สวัสดีค่ะ
ครับ